สวัสดีครับนี่พบกับบรรยากาศช่วงเย็นครับ โอ้โห วันหนึ่งนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เฉลี่ยไปนี่ก็ เกือบแปดสิบเที่ยว ตอนนี้เจ็ดสิบเที่ยวแล้ว ก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเที่ยวเพราะว่ามันไกล รถวิ่งคันเดียว ถ้าสองคันนี่เสร็จ เสร็จพอดีเลย พอเราขุดเสร็จต้องมารอครับ มันช้าตรง ใจกลางนี่แหละ ว้าว บรรยากาศเย็นๆครับ ประมาณสี่โมง สี่สิบ จากประมาณครึ่งสระมา นี่ นี่วันหนึ่งนี่ ได้เยอะอยู่เนาะ ได้เยอะอยู่เนาะ ไม่เสร็จวันสองวันพอดีอ่ะ ถ้าจะเอาชั่วโมงประมาณสามชั่วโมงอีเสร็จอยู่ ถ้าจะเอาชั่วโมงประมาณสี่ชั่วโมงนะ ไม่ถ้าขนแบบนี้อ่ะประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะ สี่ชั่วโมงก็คิดไปว่าชั่วโมงละเจ็ดร้อย ค่ารถดำอีกพันหนึ่ง เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกพันสามพัน สามพันแปด สามพันแปด นี่บ่อนี้เราขุด รวมกันกับวันนี้นี่ ขุดสองวัน นี่ บรรยากาศขุดสองวันครับ วันนี้นี่ วันหนึ่งนี่ได้เยอะอยู่นะ นี่จาก แนวเนี่ย ไปหา โน่น ลึกก็ เกือบเมตร ถ้ารถ ทอยดินนี่สองคันนี่ จบนะ ต้องช้าเพราะว่ารถเรามีอยู่คันเดียว บ่อนี่ก็ เสียไปนี่ก็เกือบเกือบสองงานนะ นี่ ตอน เราขุดครั้งแรกนี่หนึ่งวันครึ่งวันนี้หนึ่งวันก็เคลียร์ไปสองวัน สองวันครึ่งบ่อลูกนี้ พรุ่งนี้อีกครึ่งวันก็ ตีไปรวมไปสามวัน บ่อลูกนี้นี่ใช้เวลาสามวัน สามวัน ก็หมื่นกว่าบาทครับ ถ้าใช้รถใหญ่ก็ ใช้รถหกล้อทอยดินเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าราคา จะใกล้เคียงกันหรือเปล่า บ่อเล็กบ่อใหญ่นี่ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องรถเล็กรถใหญ่นี่ เราทำได้ครับ รถดำรถแมคโครครับวันละห้าพัน อ๋อแล้วแต่พื้นที่ครับบางพื้นที่เขาก็ ราคาถูกกว่าป๊ายันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ป๊ายันคิดเป็นวันนะครับ วันละห้าพันรวมรถขนด้วย ถ้า เฉพาะรถแมคโครนี่ สี่พันห้า สี่พัน แล้วแต่ระยะทางครับ ใกล้หน่อยก็ สี่พัน ไกลหน่อยก็ สี่พันห้า ครับ บวกเพิ่มตามระยะทางเอา ถ้าใกล้บ้านก็ สามพันห้า ครับ แล้วแต่ โลสองกิโลก็ สามพันห้า ครับ ถ้าไกลกว่านั้นก็บวกเพิ่มอีกนิดหน่อย เออ เจ้าร็อกของเราก็แรงใช่เล่นนะ <laughs> ก็พอมีงานทำครับ เรื่อยๆ ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ ก็ได้อีกอยู่ประมาณอีกเที่ยวหนึ่งได้มั้ง ถ้าอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้อยู่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เที่ยวต่อวันนี้ ระยะทางมันไกลหน่อย ไปกลับก็ เกือบเกือบสี่ร้อยเมตร ถ้าใกล้ๆนี่ได้อยู่ แปดสิบ เที่ยว ต่อวัน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ